ไปดูเรื่องของตะเข็บกิ้งกือที่พากันยกทัพเข้าบ้านยึดบ้านเรือนของประชาชนนะคะในหมู่บ้านป่าข่อยเหนือตำบลสันผีเสื้อในตัวเมืองเชียงใหม่ที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่า 20 หลังตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่อสม.ต้องปูพรมฉีดพ่นน้ำคลอรีนอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่ยังพบกับตะเข็บกิ้งกือนะคะยกกองทัพเข้ายึดบ้านเรือนประชาชนในหมู่บ้านของป่าข่อยเหนือตำบลสันผีเสื้อในตัวเมืองเชียงใหม่เป็นที่อาศัยโดยยังคงเดินไต่เข้าไปเกาะตามกำแพงรั้วบ้านผนังบ้านเรือนประชาชนซึ่งชาวบ้านค่ะก็ต้องตื่นแต่เช้ามากวาดจนได้เป็นกองนำไปทิ้งซึ่งทางเจ้าหน้าที่อสม.ตำบลสันผีเสื้อพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาการเกษตรก็ได้นำเอาคลอรีนมาผสมกับน้ำไปฉีดพ่นตามบ้านเรือนประชาชนซึ่งตอนนี้ก็ยังพบอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็พบว่านะครับหลังจากที่ฉีดพ่นตายไปแล้ว ก็ยังมีมาอีก มีการยกขบวนมาใหม่เพิ่มอีก ชาวบ้านจึงไม่รู้จะทำยังไงครับ ขณะนี้ก็บุกเข้าบ้านไปแล้วไม่ต่ำกว่า 20 หลังที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้นะครับ มีวิธีเดียวก็คือต้องปิดประตูบ้านและหน้าต่าง เพื่อไม่ให้สามารถเข้าไปในอาคารหรือว่าในห้องนอน เข้าของบ้านที่พ่นยาฆ่าไปแล้วเมื่อวานวันนี้ก็ยังพบเหมือนเดิมนะครับ ช่วงระยะนี้ก็ต้องทนความรำคาญกันไปก่อน และก็มีการเตือนกันว่าอย่าให้ถูกผิวหนังเพราะอาจจะมีอาการคันได้ ช่วงก่อนหน้านี้ที่มีฝนตกใหม่มีจำนวนมหาศาลทีเดียวครับ คาดว่าน่าจะออกมาจากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังครับ ก็ถือว่าเป็นภัยอย่างหนึ่งก็พยายามหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะเด็กเล็ก หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะครับอย่าให้ไปโดน
ใช่ค่ะ เพราะอาจจะเข้าหูเข้าจมูกได้
ก็เป็นอันตรายได้นะครับพยายามทำบ้านให้มิดชิดไว้ก่อนส่วนเรื่องของการป้องกันการที่จะกำจัดออกไปนี่ก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังเร่งให้ความช่วยเหลืออยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ